สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่องนนท์คนเลี้ยงไก่กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับในการเลี้ยงไก่มาฝากทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับแล้วก็ต้องการหาความรู้นะครับวันนี้ผมเลยนำมา แบ่งปันให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ซึ่ง <coughs> ความรู้ที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วิธีนะครับแก้ปัญหาไก่ ไก่หน้าซีดนะครับ ไก่ผอมไก่กล้ามเนื้ออกลีบนะครับ แล้วก็ ไก่ไม่มีแรงนะครับ ไก่หน้าซีดเดียวขาวเดียวแดงนะครับ ไก่ ขาดสารอาหารขาดวิตามินนะครับวันนี้ผม มี ความรู้มาแบ่งปันกันนะครับให้ทุกคนได้ ชมกันนะครับ <coughs> ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไก่ของเรานะครับ ถ้าเกิดหน้าซีดหน้าแดงนะครับเกิดอาการผอมลงนะครับกล้ามเนื้ออกลีบนะครับ หรือว่าไม่แข็งแรงนะครับ ไม่แข็งแรงไม่คึกไม่กระปี้กระเป๋านะครับ ให้สงสัยไว้ก่อนนะครับว่าไก่ของเราอาจจะ ไม่ป่วยก็ขาดวิตามินนะครับส่วนใหญ่จะขาดวิตามินนะครับเราจึงต้องมีวิธีการบำรุงนะครับร่างกายของไก่เรานะครับให้กลับมา แข็งแรงกระปี้กระเป๋านะครับวันนี้ผม มีวิธี มีเคล็ดลับนะครับมาฝากกันนะครับซึ่งได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผม ใช้มากับตัวแล้วนะครับ <coughs> และเห็นผลจริงนะครับภายในเวลาไม่นานนะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ซึ่งวิธีของผมนะครับ นี่ครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ผมจะ ให้ไก่กินอยู่เป็นประจำนะครับให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้เป็นวิตามินของ สุนัขนะครับ เป็นวิตามินของสุนัข กระปุกละร้อยกว่าบาทนะครับหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสุนัขทั่วไปครับตามท้องตลาดนะครับ ซึ่งวิตามินตัวนี้นะครับเขาจะมี ประโยชน์นะครับมีประโยชน์มีสรรพคุณนะครับ ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ไก่ที่ กล้ามเนื้ออกลีบนะครับแป้นขาลีบนะครับ กินเข้าไปทุกวันทุกวันครับจะดีนะครับกล้ามเนื้อจะ กลับมาไวนะครับ แล้วก็บำรุงกระดูกด้วยนะครับดีสำหรับไก่รุ่นด้วยครับประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับไก่ไก่รุ่นของเรานะครับประมาณ สี่ห้า เดือน ถ้าเราให้กินเข้าไปนะครับเป็นประจำนะครับจะช่วยเสริมสร้างกระดูกนะครับโครงสร้างช่วยเร่งต่อนะครับให้ออกแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำให้ โครงสร้างใหญ่ขึ้นด้วยนะครับสำหรับไข่ที่เพาะไก่ออกมาเล็กนะครับตัวนี้กินดีนะครับ เอาละครับ ตัวนี้ก็มีพวก วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง นะครับ แล้วก็วิตามิน อี นะครับ ช่วยเสริมสร้างนะครับ บำรุงร่างกายนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ ใช้อยู่เป็นประจำนะครับผมให้ไก่กินเป็นประจำเลยครับ เจ้าสายฟ้าของผมนะครับ ตัวสีเขียวนั่นก็ ป่วยนะครับ ป่วยเลยทีนี้กล้ามเนื้ออกก็ลีบพร้อม พร้อมลงนะครับ ผมก็เลยให้กินเจ้าตัวนี้ไปนะครับ กินไปได้สักประมาณ สองอาทิตย์ครับสองอาทิตย์ จากไก่สักซ่องโลซ้ำนะครับ เอาไปชั่งดูนะครับ ขึ้นมาซ่องโลสี่เกือบซ่องโลห้าแล้วนะครับ ตอนนี้กลับมา คึกคืนนะครับ หน้าแดงกระปี้กระเป๋านะครับ ทีแรกไม่กระปี้กระเป๋านะครับ หน้าซีดแล้วก็พร้อมลงนะครับ เพราะว่าป่วยนะครับ ตัวนี้กินดีนะครับสำหรับไก่ที่ป่วย แล้ว พอให้แล้วนะครับพร้อม พร้อมลงหน้าซีดเดียวข้าวเดียวแดงนะครับ กินดีครับ ซึ่งวิธีการให้กินนะครับ ที่ผมให้กินนะครับ <coughs> บางคนถ้าใครมีเวลานะครับ กินเช้าเม็ด หนึ่งแล้วก็ตอนเย็นอีกเม็ดหนึ่งนะครับ กินพร้อมกับยาบำรุงยากำลังตัวอื่นได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมเองนะครับ ผมให้กิน ช่วงเย็นอย่างเดียวครับ เย็นละสองเม็ดครับ สองอาทิตย์นะครับ เห็นผล ไก่ของเราเริ่มหน้าแดงแล้วก็สดแล้วก็คึก แล้วก็กระปี้กระเป๋านะครับ หน้าแดงครับ ตอนนี้หน้าแดงแป๊ดเลยนะครับ เจ้าสายฟ้าผมนะครับ ผมให้กินทุกตัวนะครับ ไก่อันนี้ครับ ใช้ได้แม้กระทั่งไก่รุ่นไก่เลี้ยงนะครับ ไก่เลี้ยงออกก็ให้กินได้นะครับ ใช้ดีครับ เนี่ยครับ ซึ่งเทคนิควิธีการความรู้ที่ผมนำมาฝากกันนะครับ ก็ง่ายๆครับ ให้กินได้เลยนะครับ ทุกตัวนะครับ โดยเฉพาะไก่ที่หน้าซีดหน้าแดงนะครับ ให้กินยา บำรุงตัวอื่นก็ ไม่ค่อย มันช้านะครับ จะว่าได้ผลไหมมันก็ได้ผลนะครับ แต่มันช้าแต่สำหรับ วิตามินของม้าอันนี้ครับ ดีครับเห็นผลไวนะครับ ให้เวลาไม่เกินสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับ เต็มที่ให้หนึ่งเดือนครับ แล้วแต่ร่างกายของไก่เราแต่ละตัวนะครับ ว่า ของเขาจะ ร่างกายเขาจะ จะจะเป็นมากเป็นน้อยนะครับพูดง่ายๆ ถ้าบางตัว ไก่เราบางตัวนะครับ ร่างกาย ไม่เป็นอะไรมากก็ภายในเวลาอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เห็นผลนะครับ กลับมาหน้าแดงคึกคืนนะครับ สดชื่นกระปี้กระเป๋านะครับ แต่ถ้า บางตัวเป็นเยอะก็ต้องใช้เวลาหน่อยอาจจะสักสามอาทิตย์หรือถึงหนึ่งเดือนนะครับ ก็ถึงจะเห็นผลนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเม็ดข้างในนะครับ เขาจะทำมาเป็นเม็ดเลยนะครับ เป็นเม็ดเหมือนเม็ดยานะครับ กินง่ายครับครับ เม็ดประมาณนี้นะครับ มีเยอะครับ ซื้อมาหนึ่งกระปุกก็ให้กินได้เยอะครับนะครับ เยอะมากเลยนะครับ กินดีครับตัวนี้ เอาละครับความรู้ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันวันนี้ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวทุกขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ